สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freestyle phone วันนี้ผมมีเคล็ดลับการตอบแชทให้ไวในมือถือหัวเหว่ยมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือหัวเหว่ยในแป้นพิมพ์ของมือถือหัวเหว่ยเราสามารถเพิ่มข้อความที่มีขนาดยาว หรือข้อความที่เราใช้บ่อยๆได้ ขั้นตอนการตั้งค่าหรือเพิ่มอักษรย่อให้กับข้อความ โดยแตะในช่องแชทหรือช่องค้นหาเพื่อให้ตัวแป้นพิมพ์แสดงขึ้น จากนั้นแตะไปที่เมนูจัดการ แตะเพิ่มคลิปใหม่ แล้วพิมพ์ข้อความในช่องเนื้อหาคลิป ตัวอย่างเช่น ผมจะพิมพ์รายละเอียดการชำระเงิน เสร็จแล้วในช่องปุ่มลัด ให้พิมพ์อักษรย่อ โดยผมจะใช้ตัวอักษรชรแทนที่ข้อความ ตัวอย่างการใช้งาน ตัวผมเองเป็นพ่อค้าออนไลน์ เมื่อลูกค้าต้องการรายละเอียดการชำระเงิน ผมก็แค่พิมพ์ตัวอักษรชร รายละเอียดการชำระเงินจะแสดงขึ้น ผมก็แค่แตะไปที่บนรายละเอียดการชำระเงินแล้วกดส่งทำให้ผมส่งรายละเอียดได้เร็ว ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ข้อความใหม่ทุกครั้งที่ต้องการส่ง เทคนิคนี้จะช่วยให้เราตอบแชทได้เร็วขึ้น เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ